สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนทุเรียนเทวาครับพี่น้อง ทุเรียน ปลูกมานี่ มื้อนี้กับวันที่วันที่สองครับ วันที่สิบสองสิครบสองปีครับนี่ครับ สวนเทวาครับ บ้าน น้ำซับตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนครับ เป็นแปลงที่ตัวอย่างที่ดีครับที่แต่งงะที่แต่งกิ่งแต่งหยังครับ ทุเรียนแปลงนี่ครับแต่งตั้งแต่แปดเดือนครับ แต่งตั้งแต่แปดเดือนเลยครับแต่งกิ่งแต่งงาครับ บ่แม่นว่าแพงกิ่งแพงงาบ่ได้แต่งนะครับต้นนี้แต่งเริ่มแต่งแต่แปดเดือนสิบเดือน แต่งมาเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่งมาเรื่อยๆเลยกิ่งก็เลยสมบูรณ์นะครับพี่น้องทุเรียนบ่ถึงสองปีปานใดนี่ ครับกิ่งสมบูรณ์เนี่ยครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทุเรียนแปลงนี่ก็ใส่ปุ๋ยกะ เป็นอินทรีย์นี่ก็สิเน้นของสิงโตครับพี่น้อง สิงโตร้านพาฝันพันใหม่อำเภอเมียนเฮาครับ เคมีกับสลับครับสิบสูตรเสมอแน่ ยิบหาเก็ตเก็ตแน่ครับกับสลับกันพวกแมลงก็ดูตามหลอบมันครับพี่น้อง นี่แหละ เจ้าของมันเก็บยางครับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งที่ ผมไปลงคลิปหนึ่งที่ เพิ่นไป ปลูกแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำนั่นแหละครับคลิปของพยาบาลบันกับแปลงนี่แหละครับของเพิ่นอยู่นี่หกไร่ครับพี่น้อง ปลูก แต่ก่อนก็ทำงาน อยู่ในอำเภอครับราชการครับ ลาออกจากราชการมามาปลูกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียนก็กรีดยางนะครับ ที่ว่าครับเป็นลูกชายของของเพื่อนนี่แหละครับ ปีมือนี้บ่ได้สัมผัสเป็นอยากเก็บยางครับก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่า สมบูรณ์ซำใดครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกิ่งก้านมันครับ นี่ครับ แต่งกิ่งตั้งแต่แปดเดือน ถึงปีนะครับพี่น้อง นี่แต่งกิ่งข้างล่างจะเอาขึ้นมาสูงมากเลยครับนี่ ระบบน้ำกะ สูตรเดียวกันนะครับกับสวนที่ไปร่วงให้พี่น้องเมืองสวนพยาบาลบันครับพี่น้องนี่ละ เทคนิคการแต่งกิ่งครับทุเรียนแปลงนี่เป็นแปลงตัวอย่าง เพิ่นบ่ได้แพงกิ่งแพงงานะครับพี่น้องแต่งเอาเลยครับนี่ ข้างล่างนี่เพิ่นสิจงไว้ประมาณ เม็ดถึงเม็ด ห้าสิบครับเม็ดเม็ดกว่าเม็ดถึงเม็ดยี่สิบนะพี่น้อง แต่ง แต่งงาแต่หน่อยก็เลยสมบูรณ์ครับพี่น้องทุเรียน ว่าง่ายกะอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์กับสองปีครับนี่แหละ นี่แหละครับการแต่งกิ่งแต่งหยังครับพี่น้องแต่งให้โล่ง ให้โปร่งครับ ปุ๋ยนี่เพิ่นก็ขาดบ่ได้ครับสิงโตครับ เพราะว่ามันเป็นอินทรีย์ครับพี่น้อง อยู่อยู่คือกันนะครับอยู่สวนกับไซกันครับพี่น้องอินทรีย์ครับ อินทรีย์ก็สิ เดือนหนึ่งปีหนึ่งก็ต้องมีสามสี่ครั้งครับอินทรีย์ บ้านพวกเคมีกะเพิ่นก็ใส่ ยี่สิบวัน ถึงเดือนครับทุเรียนทุเรียนช่วงนี้อย่าให้เกินเดือนครับถ้าสำหรับทุเรียนหน่อยเด้อครับพี่น้อง ใส่อย่าให้เกินเดือนครับ ถ้านานกว่านั้นก็ถือว่านานนะครับพี่น้อง ถ้าทุเรียนหน่อยสิ เพราะว่าเดือนหนึ่งนี่ก็ถือว่านานแล้วครับ เพราะว่า ถ้าโดนกว่านั้นมันก็สิเลี้ยงนะครับพี่น้องการใส่ปุ๋ย มันก็สิมี ทางใบน้ำครับสีดก็แล้วแต่แต่ละสวนครับก็คือการใส่ไปครับอาหารเสริมแต่ว่าทางดินนี่ใส่ให้ดีกับ ถ้าทุน มี ทุนปุ๋ยเงินซื้อปุ๋ยกะ ยี่สิบวันแห่งดีครับใส่หน่อยใส่ดูนะครับพี่น้อง การใส่ปุ๋ยครับอย่าแต่ว่าจะให้ ว่าสองเดือนยังใส่เท่านึงนี่โอ้ยเหลืองเลยครับต้นเหลืองครับขาดปุ๋ยครับอินทรีย์เนี่ยเคมีครับแล้วแต่หกสามสามแล้วแต่สูตรนะครับใส่ได้เบิร์ดครับอืมสำหรับทุเรียนหน่อย หกสามสาม ก็ใส่ได้ อินทรีย์เคมีก็ใส่ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าขาดบ่ได้ก็เป็นอินทรีย์นี่ครับอินทรีย์ชีวภาพ สวนนี้ใส่สิงโตมาตลอดเลยครับพี่น้อง เคยมาถ่ายพี่น้องเมืองเต้นหน่อยๆก่อนนะครับนี่ละทุเรียน สีเขาสองปีครับพี่น้อง คิดเบิ่งปีที่สามสีใหญ่สำใดครับนี่ แมลงก็สีตามรอบมันครับพี่กันเพียจะกระจันนะพี่น้องนี่ นี่ย้อนกำลังสีออกนะครับนี่ แต่ว่าใบกันนี่ครับคือว่าใบเขียวเข้มดีครับพี่น้อง สวนเทวาครับนี่ละ ใบเขียวเข้มดีครับพี่น้อง เนี่ยที่แต่แตงงา คือแต่งการแต่งกิ่งนะพี่น้อง เขาแต่งบ่ให้คุ้มดินนะครับพี่น้องบ่ให้คุ้มช่วงเขาเปิดน้ำครับนี่คือแต่งให้โป่งครับพี่น้อง ถ้าทุเรียนเขาใหญ่มากเขาก็สิได้มาตัดถิ่ม ตัวนี้เขา แต่งให้โป่งให้โล่งข้างล่างแดดเข้าถึง โรคท็อป ท็อปเชื้อรา กสิโอกาสกสิหน่อยนะครับกสิยากครับ เพราะว่า ครับแตงโป่งเนี่ยเวลาแดดออกมามันเขาถึงเร็วนะครับพี่น้อง เขาถึงเร็วกับกันเชื้อราดินแห้งเร็วนะครับพี่น้องโค่นแห้งเร็ว บางทีฝนตก ซ้ำกันเป็นอาทิตย์จังสิ โรคกสิเขานะครับ นี่ครับเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งครับตัวอย่างที่แต่งกิ่งสูงครับ บ่ได้เอาเฟี้ยดินนะครับพี่น้อง ผู้ใดเอาเฟี้ยดินไว้นี่ ผลสุดท้ายก็สิได้ตัดถิ่มนะครับพี่น้องก็แล้วแต่สูตรนะครับแต่ว่าอยู่นี่ กะเฮ็ด คือกันนะครับ อืม นี่คือแต่งตอนนี้มัน มันดีอย่างหนึ่งครับ ถ้าเขาไปแต่งตอนใหญ่หูว่าแผลมันสิซ้ำไหนครับนี่บางทีครับเดี๋ยวใส่เบิ่งแผลเลยครับ แผลมันนิดเดียวเดีครับพี่น้องนี่นี่แผลหน่อยมันก็หายเร็วนะครับ บานถ้ามาแต่งงาซ้ำนี่ คิดเบิ่งแผลมันสิใหญ่ซ้ำไหนครับพี่น้องนี่ แต่งได้ดีแห้งครับนี่งานี่บางทีละครับงาใหญ่บ่นี่ นี่นี่ขึ้นมาซ้ำนี่ก็ยังแต่งออกครับมันสิ มาส้นกันนี่เบิ่งแล้วเสียพี่น้องเบิ่งเทคนิคการแต่งกิ่งของเพิ่นเด้อ นี่ตัวนี้แต่งออก ตัวนี้ มันสิเป็นกิ่งแซงนะครับพี่น้อง มันก็ตัดปลายมันออกนี่ นี่บานก็สิมาเลี้ยงงาเมื่อนี่ครับ อืมถ้ากิ่งแล้วมันสิแซงออก ก็มาเลี้ยงงาเมื่อนี่ ถือว่าแปลงนี่เพิ่นคุ้มยอดได้ดีนะครับเพิ่นสิออกพร้อมกันนะถ้า ถ้า ถ้าเฮาคุ้มยอดได้ดี ยอดมันสิออกพร้อมกันทีนะครับพี่น้องเฮาดูแลแมลงบ่บ่หลังบ่หยัง ยอดมันสิออกพร้อมกันล่ะความสมบูรณ์มันก็ มันก็สิออกพร้อมกันสีดแมลงก็ได้สีดครั้งเดียวนะครับ นี่เทคนิคของเทวาครับสวนเทวาครับ ที่เพิ่นที่ลงคลิปก้อนคลิปที่แล้วนี่นะครับที่ไปปลูกทุเรียนนั่นแหละครับ นี่นะเพิ่นก็ไป มีหมูน้ำกันไปว่างระบบน้ำไปเทคนิคการปลูก ทุเรียนครับ เหมือนนี้เลยมาอัปเดตสวนเพิ่นเพิ่นตัดเก็บยางอยู่เพิ่น แต่งงานี่ นี่ที่ครับแต่งงากะ สมบูรณ์ครับนี่แต่งงาให้ข้างล่างโป่งครับ ตัวนี้เพิ่นปลูกอันนั้นเดี๋ยวพี่น้องที่ถามว่า อยู่นี่ปลูกเพิ่นปลูก มันมันมันปลูกอยู่ระหว่างอัน หล่องยางนะครับพี่น้อง หลังอันกับหกคูณเจ็ดหลังอันกับ เจ็ดคูณแปดก็มีครับมันอยู่ระหว่างหล่องยาง เพราะว่าไถยางไถยางแล้วก็ปลูกนะครับ ปลูกน้ำหล่องยางครับพี่น้อง นี่ทุเรียนที่เขาสองปีครับ เป็นแปลงที่ แต่งง่าได้ งามครับ ถ้ามาแต่งใหม่ๆนี่วุ้ยผู้ใดกระจมนะครับ สวนนี่ครับตอนนี้มันคนละอย่างครับสำหรับปีแรกคนแต่งนี่ทุกคนว่าอู้แต่งออกคักคนว่านะครับ แต่ว่าเขาปีที่สองเนี่ย กิ่งมันสีใหญ่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับมันขึ้นมาห่างๆกันนี่ครับนี่ นี่ขนาดว่าถ้ามองปลาเป้ามันก็ยังทีเลยครับบางเทีย บานถ้าเอาไว้ที่ที่กว่านี้นี่นี่ครับแต่ก่อนมันอยู่สี่ แห้งทีแห้งครับคืบเดียวนี่จบแล้วครับ คืบเดียวนี่จบเลย นี่ขนาดง่ายยังว่าทีเลยครับพี่น้องนี่แต่ว่ามันมันมันเบี่ยงออกห่างอยู่ นี่ถ้าคืบเดียวนี่คือจบเลยครับแห้งทีแห้ง ที่จริงทุเรียนใหญ่แล้วให้มันอยู่ห่างประมาณพุ่นนะครับ ก้าวขาขึ้นพุ่นครับพี่น้อง ก้าวขาขึ้นสูง ยิ้มเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเสีย พี่น้องเบิง ทุเรียนตัวนี้บ่ได้ยกโคกครับพี่น้อง ทุเรียนตัวนี้สีขาวสองปีแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ยกโคกธรรมดาครับไถธรรมดาครับ เป็นหลังเตานิดนึง เดี๋ยวผมเสียเบิงแปลงห่างๆกันเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิง สำหรับพี่น้องอยากยกโคกมันอยู่ที่ยกโคก ความสูงความต่ำนี่ มันอยู่ที่พื้นดินเฮาเด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่า พื้นดินเฮาบ่แฉะ เฮาก็สิไปยกโคกนะ พื้นดินเฮา ต่ำๆน้ำบ่ขังเฮาไปยกโคกมันกะ โคกนี่มันสิต่างโคกเลยครับพี่น้องถ้ายกโคกอีกแบบนึงกะให้ ผ่าศูนย์กลาง สี่เมตรบ่ผิดครับบานโคกตัวนี้ผ่าศูนย์กลาง ประมาณเมตรห้าสิบเนี่ยครับพี่น้อง นี่ทุเรียนตัวนี้นี่ แปลงนี้เด้อครับพี่น้อง ประมาณสี่ปีครับพี่น้องนี่ สามปีกว่าอย่างนั้นก็สี่เก็บสี่แล้วครับพี่น้องนี่ นี่ยกโคกมันสิขึ้นเป็นเลี้ยวๆครับ บานนี้แปลงนี่ครับ ทุเรียนนี่สองปีครับ พี่น้องว่าห่างกันบ่เปรียบเทียบให้เบิ่ง อืม เปรียบเทียบกันเบิ่งว่าห่างกันบ่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปีหน้านี่ได้พี่น้องผมก็เคยทายพี่น้องเบิ่งว่า ทุเรียนแปลงนี่ปลูก ปลูกแล้ว ดินคือกันครับพี่น้อง มันสิแซงแปลงนี่ครับ อืม ผมบอกว่าสามปีนี่แซงแน่นอนครับตัวนี้ทุเรียน น่าสิสี่ปีครับถ้าจำบ่ผิดประมาณสี่ปีแล้วครับสี่ปีสิเขา น่าสิเข้าห้าปีแล้วนะครับสี่ปีกว่า ปลูกไล่เลี่ยกับสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับแปลงนี้ครับอืม ตัวนี้ผมคือผมยกตัวอย่างครับพี่น้อง การบริหารจัดการกับยากเลยครับยกโคกตัดหญ้าแน่แป๊บแน่ครับ นี่แหละมันมันสิยกโคกโคกมันก็สิประมาณ กว้างประมาณเมตรบ่เกินเมตรห้าสิบครับ มันมันหน่อยครับ แต่แต่ก่อนมันสูงแห้งเลยครับโคกที่จริงบ่ต้องยกโคกอะไรครับเฮ็ดเป็นหลังเต้าแบบนี้ก็พอครับไถกบเข้ากันตัวเขายกโคกอีดีนี่พวกน้ำขังน้ำท่วมนะครับพี่น้อง ยกโคกเป็นโพนนั่นน่ะ น้ำแฉะอีดีแต่ว่าอย่าให้การยกโคกบ่อย่าให้ต่ำกว่า ให้ต่ำกว่าสี่เมตรนะครับตามสิไปเบิ่งมาได้หลายสวนสวน บ้านหน่อยตะหวานสวนพ่อนกนะครับเป็นเฮ็ดโคกสี่เมตรห้าเมตรครับงามบ่ผิดครับ แต่ว่าโคกน้อยๆนี่มันอยากแก่ยากนะครับมันแก่บ่ได้ ยังแค่ โคกน้อยแต่ว่าอย่าให้สูงบ่ผิดครับ ถ้าโคกน้อยนี่ สูงขึ้นประมาณห้าสิบเซนนี่ห่วยอันตรายครับปลูกทุเรียน ใหญ่สาครับ นี่พี่พี่น้องมันก็นั่งแท่นเพื่อนว่านั่งแท่น นั่นก็สิโยงสีนะบ่ใหญ่ครับพี่น้อง สวนกับขางกันกับเทว่าเนี่ยครับตัวนี้สีแซงครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเมืองเรื่อยๆดอก ว่าความแตกต่าง ยกโขกกับกับเพชรเป็นหลังเต่าน้อยหนึ่งนี่ไถกบเขาหากันนี่ครับ ว่ามันสีใหญ่สำใดครับ ตัวนี้ ปีนานี่แซงเลยครับอืมตัวนี้ทุเรียนตัวนี้มัน มันคือเขาสองปีเนาะตัวหนึ่งสี่ปีสี่ห้าปีแล้วครับพี่น้อง ยังบ่แนวลูกเลยครับ นี่ตัวนี้เฮ็ดธรรมดาครับ ล่องยางแล้วก็ไถกบเขา นะครับ ก็ถือว่างามสมบูรณ์ครับพี่น้อง สวนเทวา เป็นสวนที่นี่เดี๋ยวผมเสียพี่น้องเบิ่งกิ่งแซงกิ่งหยังครับ นี่ กิ่งนี่มันสีแซงนะพี่น้องนี่เพิ่นเสียแบบนี้ครับตัดออกนี่เด้อ เทคนิคการแต่งกิ่งครับคล้ายๆกัน นี่ส่วนมันสีกิ่งมันสีแซงเพิ่นสิตัดตัวนี้ออกเฮาสิมาเลี้ยงกิ่งนี่ครับ กิ่งนี่สองกิ่งนี่ครับพี่น้อง นี่ สองกิ่งนี่ต่อไป ปีที่สามที่สี่ ครับกิ่งสมบูรณ์มันสิหอยหน่วยส่วงนี้เลยพี่น้องนี่ ถ้ามันสีแซงคือตัดออกสิครับ ที่กิ่งตัวนี้ให้ตัดแบบนี้เลยครับพี่น้องที่กิ่งตัวนี้มันตัดตรงนะ สำหรับพี่น้องที่ตัดใหม่ นี่ตัวนี้มันตัดตรงครับพี่น้องที่ตัดใหม่ให้ตัดสี่สิบห้าครับ ตัดสี่สิบห้าเพื่อ อากาศชื้นฝนตก บ่ให้น้ำมันมาขังอยู่นี่เสียล่าครับ ตัดสี่สิบห้านะครับจัดเจอๆก็ได้ ถ้าตัด นี่แหละเคล็ดลับดีๆเอามาฝากพี่น้อง ตัดตัวนี้ตัดสี่สิบห้าตัวนี้ก็ไม่เป็นยังครับถ้ากันเสียล่าแน่อืม เพราะว่าถ้า ถ้าอากาศมันถ้าฝนมันตกนะฝนมันตกมันเป็นอย่างครับ กระท่ากันจังหน่อยครับย้ำเพิ่งกาสีสีดอยู่มีกันเสียล่าอยู่อยู่เลย ตัดเป็นสี่สิบห้ากันเลยครับ เพื่อให้เสียเลี่ยงกิ่งสองกิ่งแท่นครับนี่แหละเทคนิคการ แต่งกิ่งของสวนเทวาครับสุดยอดเลยครับ มียังกับปรึกษากันอยู่ครับทุเรียนเฮาครับ เบิ่งเทคนิคการแต่งกิ่งตั้งบอกเพิ่นตั้งแต่แปดเดือนเก้าเดือนตั้งแต่ปลูกใหม่ครับแต่งเลยครับนี่ เห็นบอกครับงา แต่งที่แรกผิดผิดเถียงกันกับเมียเลยครับแปลงนี่ เมียจนว่าปูมาเบิ่งเนี่ย มาดูหน่อยเพิ่นคือแต่งคักแท้เพิ่นว่านะ อืมเพิ่นเพิ่นสิเอิ้น เป็นปูนะครับเพราะว่า เป็นหมู่ของลูกชายเป็น ลูกพ่อเพิ่นเป็นหมู่กันครับก็เลยเอิ้นปูลูกไผ่เพิ่น นี่เพิ่นว่าพิษกันเพิ่นนะครับแต่งงานที่แหละ แต่งคักเพิ่นว่าเข้าสวนพร้อมกันเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ ที่เริ่มพูดแล้วล่ะบ่บ่เว้าแล้วครับตอนนี้ เห็นกิ่งมันสมบูรณ์แต่งใหม่ๆนี่ห่วย เจ้าเนี่ยเอิ้นมาเบิ่งเลยครับพี่น้องว่าเพิ่นคือออกหลายแท้งานะครับพี่น้องการแต่งกิ่งทุเรียนนี่ ถ้าแต่งสองคนนี่มันจะ ขัดแย้งกันในตัวครับ ผัวกับเมียครับ คุณคนว่าเอาไว้คุณคนว่าบ่ให้แต่งสินะพี่น้อง นี่แต่งออกเป็นเป็นทางขึ้นบันไดนะครับพี่น้อง กิ่งมันบ่หน่อยเลยครับทุเรียนกิ่งหลายครับมันสิกิ่งโตกกิ่งหยังนะครับนี่ก็เป็นแปลงตัวอย่างที่แต่งได้ดีครับ แต่งขึ้นมานี่เพียงเอวเลยครับนี่จากพื้นมา เพียงเอวคิดเบิ่งเพียงเอวมันสิซ้ำเลยครับพี่น้อง ก็เม็ดกลัวแล้วเนาะ เทคนิคการแต่งกิ่งครับพี่น้อง ปุ๋ยก็ใส่ตามรอบแมลงก็สีตามรอบครับพี่น้อง รอบยอดนี่แหละครับนี่แหละช่วงนี้ นี่นี่ถ้ายอดดองสิครับต้องป้องกันด้วยครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเสเบิง เพียจักรจันเพียไฟไล่แดงนี่แหละครับพี่น้องป้องกันครับ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าระบาดเนี่ยอยู่ครับเราต้องสีตามรอบมันครับ เพียจักรจันนี่แหละสำคัญแห่งครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง อัปเดตสวนเทวาครับปุ๋ยก็ใส่ตามรอบมันนะครับ ใส่หน่อยใส่ดูครับพี่น้อง อินทรีย์สลับเคมีเนี่ยครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กสิขอจบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไปท้ายให้
นี่เนี่ย เบิ่งเทคนิคการปลูกทุเรียน ทีมงานเทวาปลูกได้ทั่วประเทศไทย อืมหางานให้นี่ห่วย นี่
เป็นรับว่างแป๊บอยู่นั่นทีมงานว่างแป๊บ
ทีมงานว่างแป๊บ นี่ตัดก้นบ่ต้องปาดถุงว่างปึบ หากโคดหากยังมีโคดบ่
ออกเบิด บ่มัน
พอดีเลยเนาะ
มอง มองเขาขายเขาเปลี่ยนถุงเขาตัดตลอดนะป่ะ
อืม
มันก็เลยใส่อยู่
เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนถุงชุดหนึ่งเลยเนาะ
เนี่ยเขาเปลี่ยนให้ตลอด
อืมอ่าตั้งปึ๊บ ตัวนี้ตัวนี้ บ่ได้นั่งแท่นบ่นี่
ผมว่าขี้การสูบดินเขา
โอ้ยการโศกดิน
แม่
ตัวนี้เอาให้เสมอ
ดินมันบ่อันนี้ดอก
เออ
มันก็สิอันนี้แน่ก็ขึ้นมาแน่อยู่ดอก
เออ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดโพ่นไว้
อืมในโพดไปแล้ว
แม่น
จังน้อยก็สิไถกบอีกเนาะ
ม่วนเขาจัง เนี่ยมาเสริมขิงหัวมันมันก็สิสูงขึ้นมาเติบอยู่
อืมโอ้เปียทุเรียนเรางามเด้อ เปียเราพอดีเลย
ร้อยหกสิบ
ฮะ
ร้อยหกสิบ
งามเลยนี่
ไปได้อยู่สั้นตะลม
ใช่ไหม เออ ว่าอยู่สวนกับซ้ำตะลงละเอามาปลูก
มันมันเบียหลายมันได้เลือกหลาย
แม่น ตัวนี้มันปลูกห่างเท่าไหร่เหรอ
แปดครับ
เอาตัวนี้มันคือไก่กันเถอะ
แปดตัวนี้มันติดหัวงาน
โอ้มัน
ก็เลยโยก
มันมันบิดทาง
แปดก็เลย
อืมนี่นี่
แต่ว่าแปดลัก
นี่ทีมงานถม
ผม
ทีมงานถม
วางแป๊บทีมงานนี้เลย
วางแปบ ทีมงานนี่เลย
แม่น
ติดต่อได้แม่นบ่
ติดต่อได้พูดพูด